แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล บี ยู วาย เอส เอช โอ อาร์ ที เอ็น โอ ดับเบิลยู คอม แอล จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา เอ ไอ เป็นเวลา สาม ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น เอ ไอ ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม เอ ไอ คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น เอ ไอ จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น เอ ไอ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริการการแพทย์กรุงเทพดุสิต การพัฒนาที่น่าตื่นเต้นสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส เนื่องจากบริษัทประกาศแผนการขยายบริการด้านสุขภาพทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความร่วมมือเมื่อเร็วๆนี้กับบริษัทเทคโนโลยีล้ำสมัยแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ บี ดี เอ็ม เอส ที่จะเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมทางการแพทย์ นักลงทุนต่างพากันฮือฮาเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ของ บี ดี เอ็ม เอส เพื่อยกระดับการให้บริการด้านสุขภาพดิจิทัล ซึ่งส่งสัญญาณถึงแนวทางการคิดล่วงหน้าในแวดวงการดูแลสุขภาพที่มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา การมุ่งเน้นของบริษัทในด้านโซลูชันที่เน้นผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง นั้นสอดคล้องกับความต้องการประสบการณ์การดูแลสุขภาพส่วนบุคคลที่เพิ่มขึ้น ในข่าวล่าสุด บี ดี เอ็ม เอส ได้เปิดตัวโครงการริเริ่มด้านความยั่งยืนที่มีความทะเยอทะยาน โดยเน้นการอุทิศตนต่อความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม โครงการการมีส่วนร่วมกับชุมชนและแนวปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเน้นย้ำถึงแนวทางแบบองค์รวมของบริษัทในการเป็นพลเมืองบรรษัท ติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับความพยายามอย่างต่อเนื่องของ บี ดี เอ็ม เอส ในการยกระดับมาตรฐานการดูแลสุขภาพและส่งเสริมอนาคตที่มีสุขภาพดีและยั่งยืนยิ่งขึ้นสำหรับทุกคน ตลาดคาดหวังถึงผลกระทบเชิงบวกของโครงการริเริ่มเหล่านี้อย่างกระตือรือร้นต่อทั้งบริษัทและชุมชนที่ดำเนินธุรกิจอยู่ โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัท เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น ช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับ ซี อาร์ ซี ขณะเริ่มต้นเส้นทางการค้าปลีกแบบไดนามิก โดยเปิดเผยแผนเชิงกลยุทธ์เพื่อปฏิวัติประสบการณ์การช้อปปิ้ง ความร่วมมือล่าสุดกับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่ ตอกย้ำความมุ่งมั่นของ ซี อาร์ ซี ในการเปิดรับนวัตกรรมในภาคการค้าปลีก นักลงทุนต่างตกตะลึงกับความคาดหวังเนื่องจาก ซี อาร์ ซี มุ่งเน้นไปที่การใช้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อเพิ่มการมีส่วนร่วมของลูกค้า และสร้างสภาพแวดล้อมการช้อปปิ้งที่ราบรื่นและเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี แนวทางที่ให้ลูกค้าเป็นศูนย์กลางของบริษัทนั้นสอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปในตลาดที่มีพลวัตในปัจจุบัน ในข่าวด่วน ซี อาร์ ซี ได้ประกาศโครงการริเริ่มด้านความยั่งยืนที่มีความทะเยอทะยาน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการอุทิศตนต่อความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ตั้งแต่แนวปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไปจนถึงโครงการที่เน้นชุมชนเป็นศูนย์กลาง ซี อาร์ ซี กำลังสานต่อความยั่งยืนให้เป็นโครงสร้างของกลยุทธ์ทางธุรกิจ ติดตามข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับความพยายามของ ซี อาร์ ซี ในการกำหนดมาตรฐานการค้าปลีกใหม่และสนับสนุนอนาคตที่ยั่งยืนและครอบคลุมยิ่งขึ้น ตลาดต่างรอคอยผลกระทบเชิงบวกจากโครงการริเริ่มของ ซี อาร์ ซี อย่างใจจดใจจ่อทั้งต่อแบรนด์และชุมชนที่ ซี อาร์ ซี ให้บริการ โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน การพัฒนาที่น่าตื่นเต้นสำหรับ เอ ดับเบิลยู ซี ในขณะที่บริษัทกำหนดทิศทางสู่นวัตกรรมและความยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรม ความร่วมมือเชิงกลยุทธ์เมื่อเร็วๆนี้เน้นให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ เอ ดับเบิลยู ซี ที่จะก้าวนำหน้าในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว นักลงทุนต่างพากันพูดถึงความมุ่งมั่นของ เอ ดับเบิลยู ซี ในการบูรณาการเทคโนโลยีอัจฉริยะและแนวปฏิบัติที่ยั่งยืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแนวทางการคิดล่วงหน้าในอุตสาหกรรม การให้ความสำคัญกับความคิดริเริ่มที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของบริษัทนั้นสอดคล้องกับการผลักดันระดับโลกในการดำเนินธุรกิจที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ในข่าวด่วน เอ ดับเบิลยู ซี ได้เปิดเผยแผนสำหรับโครงการที่เน้นชุมชนเป็นศูนย์กลาง ตอกย้ำความทุ่มเทในการรับผิดชอบต่อสังคม ตั้งแต่โครงการริเริ่มด้านการศึกษาไปจนถึงการเข้าถึงชุมชน เอ ดับเบิลยู ซี กำลังสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับโครงสร้างของเอกลักษณ์องค์กร ติดตามข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับความพยายามอย่างต่อเนื่องของ เอ ดับเบิลยู ซี ในการกำหนดมาตรฐานการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ โดยเปิดรับอนาคตที่ผสมผสานเทคโนโลยี ความยั่งยืนและสวัสดิการของชุมชน ตลาดต่างรอคอยผลลัพธ์เชิงบวกจากโครงการริเริ่มของ เอ ดับเบิลยู ซี อย่างใจจดใจจ่อทั้งในด้านความสำเร็จขององค์กรและชุมชนที่ เอ ดับเบิลยู ซี ให้บริการ โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน